วันนี้เจอกับเพชรน้ำเอกนะไม่เคยเจอ
ไม่เคยครับ
เราไปซ้อมอยู่เพชรยินดีเหมือนเดิมกี่วันซ้อมมารอบนี้
ก็ซ้อมมาเดือน
เดือนนะเราตอนนี้เราชกมวยสักร้อยได้ไหม
ก็
ได้นะ สามไฟหลังเป็นไงผลงานเราชนะกี่ไฟ
ก็ชนะสองไฟต์
ล่าสุดชกไว้ร้อยแต่
ร้อยยี่สิบเจ็ด
วันนี้
ร้อยยี่สิบหก
ก็คุมกี่โลรอบนี้
ประมาณหกโลได้
น้ำหนักของเราปล่อยๆเราก็ทั้งฝีมือทั้งเข่าครบเครื่องนะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ประมาณหกสิบสี่ สุราษฎร์ธานี
อ่ะบอกทางบ้านเชียร์ในอยได้ชุรัต
ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับมีเอาชนะกับสุราษฎร์แน่นอน
ขอจุลีนะบ้าวโอเค
สวัสดีครับผมเพชรน้ำเอกสอสมบุตรครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหก
วันนี้เจอใคร
จากัว
ไอ้ชาความสูงความยาวไล่เลี่ยกันนะเราน่าจะได้ยาวกว่านะ กี่ปอนด์วันนี้กี่ปอนด์
ก็ชกร้อยยี่สิบหก
ร้อยยี่สิบหกนะล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ค่อยๆลดลงมานะนี่กลับมากี่ไฟต์ละ
กลับมาอันนี้ไฟที่สี่
เริ่มเริ่มดีดิร่างกงร่างกายเราไงฝีมือหรือว่าไง
ฝีมือก็ได้เข่าก็ได้
เห็นไหมจากัวสไตล์
ก็ฝีมือ
ฝีมือไงเราชกมวยตัวนี้รวมๆเท่าไหร่แล้ว
ประมาณแปดสิบเก้าสิบ
น้ำหนักเราปล่อยๆล่าสุดเราชนะไง
หกสิบสอง ชนะทรงเดชครับ
ที่
ที่นี่ครับ
ที่นี่นะเอาเป็นคนจากจังหวัด
ปทุมครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยคู่เอกช่วงช่วงแรก
ฝาก เอฟ ซี ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอน
ขอโชคดีครับ